ดึงมาลุยแล้วให้ตัดหลังมาหลุดแล้วครับแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ 1-0 โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โหเดียโกเปเรรา
นะครับในลีกคัพฤดูกาลนี้ครับ ดูครับจังหวะดักบอลมาของศาสตราพรครับแล้วจังหวะที่เดียโก้ ให้กับฟิลิปเป้โอ้โหใจทะลุช่องสวยมากครับ ว่า โอ้ทะลุ ตัดหลังของนพพลครับ
พลิกลูกนี้เจฟเฟอร์สันให้มาแล้ววิทยายิงลูกโอ้ดูครับตีเสมอได้ครับ โอ้โหขวางวิทยาครับนี่ข้างไม่ถนัดครับแต่ปั่นลูกนี้เสียบเสาเลยครับ
สุดปลายมือเหมือนกันนะครับจังหวะพุ่งของทางณัฐวุฒิครับ อย่างที่คุณวาทิตเรียนครับนี่ขนาดข้างไม่ถนัดครับแต่ว่า
ให้มาแล้วฟาบินโญอาแล้วครับจังหวะนี้ซ้ายได้ปั่นแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูนี้สำคัญมากครับ โอ้โหและยิงสุดยอดเลยครับฟาบินโญ
ขนาดจะไปวิ่งดีใจยังไม่อยากวิ่งเลยเพราะว่า
เดี๋ยวตะคริวขึ้น
ใช้แรงไปเยอะครับ
<laughs> เดี๋ยวตะคริวจะขึ้นครับ
แตะขวาแล้วยิงซ้ายครับฟาบินโญ โอ้ดูครับยิงเล่นทางนะครับ
แต่นี้มาสวยโอ้โหแล้วอาแล้วครับหลุดเดียวแล้วครับอนันต์ไปแล้วลูกนี้ผ่านแล้วโล่งๆเลยครับอนันต์ยิงเรียบร้อยครับฝังเลยครับ 3-1 ครับลำพูนวอริเออร์
จังหวะที่เก็บบอลได้ของอนันต์กลางสนามเลยครับ ดูครับ ตอนนี้โอ้โหแหวกสามมาดื้อๆครับ แล้วก็มีเวลา ลากแล้วก็สุดท้าย
เข้าลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ ก็เป็นชัยชนะของลำพูนวอริเออร์ครับ